ซึ่งทำให้น้ำจากหลักหกเนี่ยทะลักเข้าไปในคลองประปาซึ่งทำให้การประปานครหลวง มีปัญหาอย่างรุนแรงนะฮะหลังจากฝั่งธนบุรีมีปัญหาไปเมื่อวันก่อนแล้วแก้ได้แล้ว
อืม
ปล่อยน้ำได้เต็มที่แล้ว
ค่ะ
ฝั่งพระนครทำท่าจะมีปัญหาปัญหาใหญ่ก็คือว่าตรงนี้เนี่ยต้องปกปักรักษา เพราะว่าจะเป็น น้ำหล่อเลี้ยงคนทั้งกรุงเทพเลยนะฮะในฝั่งพระนครและจังหวัดใกล้เคียงซะด้วยซ้ำไป นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะ อันนี้คือจุดที่หลักหกใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ บริเวณตรงนี้แหละค่ะเนี่ยทหารก็ต้องเข้าไปช่วยกันอุดเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ เพิ่มเติมน้ำเนี่ยสูงสักประมาณ สี่สิบ เซนด้วยกันในบางจุดที่มันไหลไปท่วมเนี่ยนะคะ ไปปลายหน่อยอย่างเช่นหน้าโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ แต่เชื่อว่าเช้าวันนี้นี่น่าจะสูงกว่านั้นเนี่ยนะคะ
อืม เพราะฉะนั้นคุณกฤษเจนพฤติการนะฮะสกายรีพอร์ตบินสำรวจเช้าวันนี้นะฮะบริเวณคลองประปาที่มีจุดคันที่น้ำทะลักลงคลองประปาดูเหมือนจะหกจุดนะฮะ
ค่ะ
รวมถึงดูในมอเกษตรศาสตร์เช้าวันนี้ด้วยหัวน้ำมาถึงเกษตรแล้วเชิญครับคุณกฤษครับ
ครับคุณสรยุทธ์คุณพิชยทันครับวันนี้สกายรีพอร์ตบินมาสำรวจน้ำบริเวณคลองประปานะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้สีของน้ำในคลองประปานะครับที่เรามาบินสำรวจก่อนหน้ากับวันนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับเพราะว่าน้ำนั้นสีเข้มมากขึ้นแล้วก็ด้านล่างจะเห็นว่ามีรถแบ็คโฮนะครับที่กำลังคอย ป้องกันไม่ให้น้ำไหลทะลักเข้ามาครับเพราะว่าจุดบริเวณนั้นในเช้าวันนี้เป็นจุดที่น้ำจากชุมชนนั้นไหลทะลักเข้ามาในพื้นที่ ลำคลองประปานะครับรถแบ็คโฮกำลังเร่งขุดดินเพื่อที่จะไปถมบริเวณแนวคันคลองครับนี่เป็นจุดใหญ่จุดหนึ่งนะครับที่น้ำจากชุมชนไหลเข้ามาในคลองประปาและอาจจะส่งผลต่อคุณภาพของน้ำประปาได้นะครับแต่ว่าจากจุดนี้ครับมองขึ้นเหนือขึ้นไปนะครับไปจนถึงประตูไซฟอนนะครับตลอดแนวคลองประปาครับมีน้ำไหลทะลักจากชุมชนเข้ามา อย่างน้อยถ้าประเมินด้วยสายตาตอนนี้ทั้งหมดหกจุดใหญ่ๆนะครับแต่ที่น่ากังวลคือว่าลักษณะของน้ำบนฝั่งนั้นค่อนข้างเน่าเสียครับเพราะว่ากลิ่นนั้นลอยขึ้นมามีขยะลอยเกลื่อนนะครับและสีของน้ำนั้นสีดำเข้มมากครับและนี่คงจะเป็นปัญหานะครับที่น้ำบริเวณทางตอนเหนือของกรุงเทพนั้นไม่สามารถที่จะต้านทานและไหลทะลักเข้ามาในคลองประปาได้เพราะว่าระดับน้ำในคลองประปากับระดับน้ำบนผิวของชุมชนตอนนี้เสมอกันแล้วนะครับเช่นเดียวกับระหว่างคลองประปากับคลองรังสิตระดับน้ำก็เสมอกันแล้วเช่นกันครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูตัวเลขเนี่ยนะครับน่าตระหนกตกใจพอสมควรแต่ว่าการประปายืนยันว่าคุณภาพน้ำที่ผลิตไปนั้น ใช้ได้นะฮะ
อืม
แต่มันมีเรื่องค่าออกซิเจนในน้ำครับท่านผู้ชมฮะค่าเฉลี่ยออกซิเจนจากการสำรวจโรงผลิตน้ำบางเขนค่าเฉลี่ยสูงสุดเนี่ย ศูนย์จุดหกสาม มิลลิกรัมต่อลิตร นะฮะต่ำสุดเนี่ย ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลลิกรัมต่อลิตร โรงผลิตน้ำสามเสนเนี่ยออกซิเจนสูงสุด ศูนย์จุดสองศูนย์ มิลลิกรัมต่อลิตรเท่านั้นเองนะฮะต่ำสุดเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ก็คือแทบไม่มีเลย
อืม
ในขณะที่มาตรฐานที่องค์การอนามัยโลกยอมรับคือ สองจุดสี่ มิลลิกรัมต่อลิตร เพราะฉะนั้นขณะนี้ที่โรงที่บางเขน และก็โรงที่สามเสนมีค่าเฉลี่ยออกซิเจน ต่ำกว่ามาตรฐานองค์การอนามัยโลกนะครับ